ครับวันนี้ช่างโมทจะพามารู้จัก ร้านอาหาร อยู่เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์
คิวไม่ถึงอย่างนี้นะเดี๋ยวไปถ่ายแม่
ครัว
อย่าไปจับกล้องข้างบน
พันลำ ผมก็
ถ่ายด้วย
ไม่เคยเข้ามานะครับมาครั้งแรกนะครับ ก็มาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับมาเที่ยวเนี่ยครับครัวพันลำแล้วก็มาสั่งอาหารดู ลองชิมดูนะครับลองชิมดู ว่าจะอร่อย หรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่เคยเข้ามาสักทีนะครับไม่เคยมาลองนะครับ
ยายมานั่ง
ก็สั่งกันเลยนะ
ผู้ชายพัดลมไม่ปลิวสูงหรอก
ก็มาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับก็มีวันนี้มีพิเศษหน่อยแม่ยายมาด้วยครับแม่ยาย แล้วก็ ดาราทั้งสองท่านขาประจำนะครับแล้วก็หลานชายนะครับ
แกงเขียดอีหลอแม่ช่างโม
ก็ลองสั่งอาหารดูนะครับนี่เมนูก็
เลือกเอายำคอหมูย่าง
แม่ยายน้องเมียแล้วก็ภรรยานะครับก็สั่งอาหารจานเดียวส่วนผมก็อีสานดั้งเดิมนะครับส้มตำคอหมูย่างลองชิมดูนะครับกลัวไม่อร่อย นะครับ
ใจ พอดีไม่ได้ทำอะไรเลย
พนักงานก็ไปรุมกันหมดหนูก็ถ่ายวิดีโอรีวิวโทรศัพท์
ขาดไม่ได้ คือข้าวเหนียวกล่องข้าวน้อยค่าแม่
เนี่ยหนูถ่ายได้หมดพนักงานมันก็จะมีอยู่ข้างหน้าคนนึงคอยรับแขกแล้วก็ส่งคนนึงก็ไปรุมรีโมท
แต่เยเลี่ยงเบียร์เดี๋ยวยังไม่จังเดิน
สั่งอาหารไปแล้วตอนนี้ก็รออาหารอยู่นะครับก็
วีโวเสถียรเขาบอกวีโวก็อยู่แต่ถึกพอๆกับซัมซุง
พูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับ
แต่ราคามันก็ต้องหมื่น
ทานอาหารแล้วว่าจะพากันไปเที่ยวต่อที่
เอาแล้วที่ว่า รุ่นที่ว่าจับแล้วมันพับนั่นน่ะ
อ๋อ 40,000หน้าจอไม่เรียบ
โลตัสนะครับ หรือแมคโคร
อันนี้ดีกว่า
ตอนนี้ก็ต้องลองมาชิมอาหารร้านนี้ก่อนครับมา นี่ครับกำลังนั่งรออยู่เลย ตอนนี้ได้เวลาเที่ยงพอดีเลยนะครับเที่ยงพอดี ก็แวะเข้ามาชม อาหารโอ้โหน่ากินจังเลยนะครับดู
กินแล้วเราจะได้รีบไปรอสับปะรดกัน น้องกิ้วครับขอทิชชู่หน่อยครับ
คอหมูย่างส้มตำปูปลาร้านะครับปูปลาร้าโอ้โห
รู้ไหมครีมกันแดดอ้าว
แล้วก็ มาลองชิมกันเลยนะครับ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
แล้วปรากฏว่า
มาแล้วเว้ย
น่ากินอ่ะ
อร่อยสุดๆเลยนะครับร้านนี้อร่อยสุดๆใครมี
โอ้มีหมูด้วย
ก็ผัดกะเพราหมูขอบคุณค่ะ
โอกาสได้มาชิมก็มาลองชิมดูได้เลยนะครับ
เนี่ย
ครัว พันลำนะครับครัวพันลำจำง่ายๆนะครับ ครัวพันลำ
ย้าย
เปล่าขวดเดียวโอ้สอง
ครับ ร้านนี้อยู่ฝั่งเดียวกับค่ายทหารนะครับ
สองครับน้ำแข็งหลายก้อนด้วย
ไม่ต้องไม่ต้อง
อยู่ฝั่งเดียวกันกับค่ายทหาร
เอ๊ะ ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ก่อนจะ
แย่ง
เดี๋ยว
ถึง
กันออกวันเนี้ย
ตัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับก่อนจะถึงครับ
อย่าแย่งกันออกวะอย่าแย่งกันออกวะเดี๋ยวดูดิ
ฝั่งเดียวกับค่าย
เดือนนี้ได้ห้า
พี่กับน้องก็แย่งกันออกด้วย
ทหารลองมาชิมดูนะครับจำง่ายๆ
เดือนนี้ได้5,000กว่าผู้ชาย
ครัวพันลำนะครับครัวพันลำกินแล้ว
3 4 5ได้5,500 เดือนเนี้ย
อร่อยมากเลยนะครับอร่อยมาก
ไม่ถึงหมื่นเดือนนี้ได้ไม่ถึงหมื่น
ที่สำคัญ ราคาไม่แพงนะครับ
ค่าตัวลดลงเลย
ราคาไม่แพง
เออเดือนนี้ได้แค่ 5,500
เชิญแวะเข้ามาชิมได้เลยนะครับ
ปกติมันจะได้เกือบหมื่น
ครัวพันลำ
โอ้เหมือนจัดเลย
ครัวพันลำ
กินข้าวไม่ได้
กินข้าวไม่ได้ด้วยนะ
กินข้าวไม่ค่อยได้ค่ะ เหมือนสามซามไป ทุกคนด้วย
ก่อนกลับก็ต้อง
เห็นรูปลำตัวเรา
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้นะครับ ก็
ถ่ายรูปกับประวัตินะ
เก๊กหล่อเก๊กสวยกันนะตามระเบียบนะครับ ตามระเบียบนะครับ
ยืนหนึ่งสอง
มีแม่คุณแม่ยายแล้วก็คุณภรรยานะครับ ถ่ายรูปคู่กัน ครับ ก็ครัวพันลำนะครับครัวพันลำ
ถ่ายยังไงก็ได้ให้ป้าสวย
อร่อยมากครับอร่อยมาก
ถ่ายยังไงก็ได้ให้ป้าสวย
ใครมีโอกาสไปเพชรก
หน็ึ่งสองสาม
อย่าลืม แวะชิมได้นะครับ ชิมได้นะครับ ที่สำคัญ ราคาไม่แพงนะครับ อร่อยและราคาไม่แพงนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาใกล้ๆเหรอ